สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนมาทานข้าวกับยายเล็กนะคะ วันนี้ยายเล็กทานข้าวเช้านะคะ ยายยายเล็กทานข้าวไรเบอรี่นะคะ ทานข้าวไรเบอรี่ค่ะ วันนี้นะคะ ทานทุกวันนะคะก็ เอาข้าวหน่อยแล้วก็ใส่ข้าวไรเบอรี่ไป ไปสัก ไอ ยุ้มหนึ่งนะคะ คนๆให้เข้ากันเนาะ ก็หุงก็จะออกมาจะออกมาสี สีแบบนี้เนาะทุกคนเป็นมันเป็นมันดีต่อสุขภาพของเรานะคะ ยายเล็ก ก็ดูแลสุขภาพเนาะนี่ขนาดดูแลสุขภาพนะคะแต่ไม่สบายเผอิญไปเจอ ร้อนมากๆนะคะ ไอ ทุกคนบอกว่า <coughs> ดีที่ยายเล็กไม่นอกเนาะ ไปไปงานกฐินนะคะ ไปเต้นรำงานรำงานกฐินร้อนๆนะคะ ร้อนมากนะคะ ร้อนมากแล้วก็ พอออกมากำลังร้อนๆนะคะ แล้วก็ไปทานน้ำเย็นเนาะ ไอ้ยายเล็กก็ไม่ได้ทานเยอะนะคะ ไปสามอึกนะคะ แล้วก็ พอกลับมาพออันนั้นไม่สบายเลยนะคะ ก็มีข้าวก็อร่อยนะคะ แล้วก็ ผัดคะน้าหมูกรอบค่ะ แล้วก็มี ต้ม ขาหมูนะคะ ต้มกระดูกหมูใส่ฟักค่ะ อร่อยนะคะทุกคนมาเลยจ้ามาทานด้วยกันนะคะ ยายยายเล็กก็ไม่ได้ออกไปไหนหลายวันแล้วเนาะ วันนี้ว่า ทานข้าวเสร็จแล้วจะไปโลตัสสักหน่อยเนาะ หมดกับข้าวกับข้าวหมดทุกอย่างเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวก็ได้ได้ไปซื้อ อืมพอแล้วหน่อยมันเค็มนะคะทุกคน น้ำมันเหลือน้อยเนาะ เดี๋ยวนะคะ ใส่น้ำร้อนหน่อยเนาะ อืมมาแล้วค่ะ พอ พอน้ำมันเหลือน้อยเนาะ พอน้ำมันเหลือน้อยมันก็เค็มเค็มเค็มก้นหม้อนะคะ ตอนนั้นก็พอดีพอดีเนาะ พอใส่อุ่น อุ่นน้ำมันก็ลดลงนะ อืมพอดีค่ะแซ่บ ก็ถ้าถ้าเราทำทำเค็มถ้าน้ำเหลือน้อย ถ้ามันเค็มก็ไปเติมน้ำก็ได้นะคะต้มน้ำอุ่นๆใส่เนาะ ต้มน้ำอุ่นๆใส่หน่อยนะคะแก้แก้ไม่ยากถ้าถ้ามันเค็มเนาะ แล้ว <coughs> อีกอย่างก็ อีกอย่างหนึ่งก็ บีบมะนาวนะคะบีบมะนาวไปหน่อยหนึ่งเนาะแต่แต่ว่ายายเล็กก็ไม่ค่อยชอบ เปรี้ยวเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าถ้ามะนาวกับ มะนาวกับไอ้ มะม่วงเปรี้ยวพอทานได้นะ แต่ว่า กับข้าวอ่ะถ้าเปรี้ยวมากก็ไม่ไหวหรอกเนาะนะคะ กับข้าวทำเองทุกอย่างนะคะทุกคน ตื่นเช้ามาวันนี้ยังไม่ได้ทานกาแฟนะคะก็เลย รู้สึกหิวหิวข้าวเนาะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะแล้วก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าคลิปต่อไปจะไม่พลาดต่อกันค่ะขอบคุณค่ะ บาย